นู่นนู่นเออ
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ
เออตัดไปเลยไปเลยลูก
วันนี้ก็พาเด็กๆมาตัดหญ้านะคะ พาเด็กๆมาตัดหญ้าค่ะ
ฮะ ตัดต่ำๆลูก
พาควานน้อยมาตัดหญ้านะคะ วันนี้
จับต้องเอาง่ายเลยพ่อสั่ง เต็ม จับ มาตัวนี้จับจับนี่จับ
นี่ก็ โอ้ยน้องอิงบอกปวดเยี่ยว
มาจับเนี่ย
เยี่ยวอะเยี่ยวอะ
ค่อยๆ ไม่ต้องเสียงเห็นไหม
กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะคะ
ค่อยๆทำ
ไม่ค่อยชัดเลย
กองนี้
หญ้านี่ก็เป็น หญ้าซื้อเขานะคะแม่ๆซื้อเขา
มาเองมานี่เอง
เยอะมากเลย
ตกน้ำเด้อ
คุ้มค่ามากเลยค่ะ คุ้มค่ามากก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะราคานี้ ซื้อมา ซื้อเขาก็ 2,500 คะแนนค่ะคุณแม่ นี่นะคะนั่นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะพาเดินดูเนาะนะคะนี่
เองมานี่ลูก
ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าค่ะวันนี้ ตัดหญ้านี่ก็ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ กว้างพอสมควรค่ะแม่ๆคุ้มค่ามาก ไม่คุ้มค่า ตี๋เล็กไม่ซื้อนะคะ <laughs> ต้องเลือกสวนที่มันแบบได้เยอะๆหน่อยได้เยอะๆหน่อย
กินเลยตัดที่
นี่นะคะ มานี้ก็ ไปถึงนู่นเลย ไปถึงนู่นเลย ไปถึงนู่นก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ คุ้มค่าอยู่ค่ะ 2,500 คะแนนก็ถือว่าเยอะนะคะ เยอะ เยอะมาก ว่างด้วยค่ะ ก็ตีๆไปก็ ประมาณ เกือบไร่เลย เกือบไร่นะคะ ประมาณเกือบไร่ ก็อยู่ไม่ไกลด้วยค่ะ อยู่ไม่ไกลด้วย ข้ามฟากแม่น้ำมูลมา <coughs> ก็ตัดเอาลำมันไว้นะคะ ตัดลำมันเอาไว้ ว่าจะไถเพิ่มด้วยนะคะแม่ไถเพิ่ม เราก็จะปลูกเพิ่มเนาะนะคะ ส่วนที่ปลูกไปก่อนนั้นก็หน้านั้นก็คือเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว อันนี้ก็คือแม่ควันเห็นว่ามัน มีต้นมันอยู่ มีลำอยู่ก็เลยคิดว่าจะไถเพิ่มเติม นะคะ พาเด็กๆมาด้วยค่ะวันนี้ นี่ก็เป็น น้ำชี แม่น้ำชีนะคะแม่น้ำชี มาดูฝีมือการตัดหญ้าของน้องเจมส์กันนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> ตัดต่ำๆลูกตัดตัดลงต่ำๆ ตัดหญ้าให้ตี๋เล็กค่ะวันนี้พาเด็กๆมาตัดหญ้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะส่วน <laughs> รถก็ยังอยู่ที่ร้านอยู่เลยนะคะอาศัยว่าเอารถเข็น
เฮ้ยไงเองอ่ะมานี่มานั่ง ตกน้ำเด้อ
เข็นไปก่อนนะคะช่วงนี้เอารถเข็นเข็นไปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆประมาณนี้นะคะ น้องอิงก็อยู่นู่น
เดี๋ยวผมเจอไหม
โอ้เยี่ยวใส่กางเกงแล้วค่ะว่ะ เยี่ยวใส่กางเกงแล้ว <laughs> ใช่หมดเลยค่ะ นี่ก็คือตัดต้นมันไว้นะคะไหนๆก็มีต้นแล้วเนาะนะคะเสียดายเสียดายก็เลยจะไถปลูกเพิ่มนะคะ หายากค่ะพันแพง ไม่เห็นก่อนหน้านี้เนาะจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่เป็นตัน ไปซื้อที่เป็นตันคือแพงมากค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ แม่ควานก็ขออนุญาตตัดหญ้าก่อนนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ